ปิดวงเนี่ย เมื่อที่สิบห้าเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยครับ ผมบอยสิริชัยครับตอนนี้อยู่หน้างานนะครับที่บ้านโคกกลมนะครับบ้านสระแก้วโคกกลมนะครับ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ รูปแบบมินิคอนเสิร์ตแต่ว่า จริงๆแล้วนะครับศิลปินพระเอกนางเอกของเฮามาครบทีมครับแต่ว่าย่อส่วนในส่วนของแดนเซอร์นะครับแล้วก็ เวทีนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ ย่อลงมานิดนึงนะครับ ก่อนอื่น สิบอกกับพี่น้องแฟนๆว่ารู้สึกดีใจนะครับดีใจแล้วก็รู้สึกเหมือนกับ คือจังปลาได้น้ำไหมไหมครับพี่น้องครับคือรู้สึกมีความ มีความหวังขึ้นมาว่า มันใกล้เข้ามาแล้วที่เราจะกลับมาทำงานนะครับใกล้ที่สิกลับมาเฮ็ดอาชีพของเฮาใกล้สิได้พ้อพี่น้องแฟนๆนะครับใกล้ที่เป็นอ่าสิได้พบได้พ้อกับพี่น้องแฟนคลับพาพี่น้องมวลคือเก่าแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีครับเริ่มมี การขยับนะครับมีการขยับในภาคบันเทิงในส่วนของหมอลำนะครับงานของมหรสพ นะครับหลังจากที่นะครับศิลปินพื้นบ้านหรือศิลปินต่างๆนะครับในภาคบันเทิงเราได้หยุดมาตั้งแต่เดือนมีนาช่วงนี้ก็เริ่มขยับแน่นะครับเป็นบางพื้นที่นะครับแต่การชมคอนเสิร์ตนะครับใน ช่วงหลังโควิดหรือ New Normal นะครับก็สิ ต้อง save ตัวเองเหมือนเดิมนะครับทิ้งระยะห่างนะครับแล้วก็ล้างเจลนะครับปิดแมสนะครับก่อนเข้างานนะฮะเมื่อนี้เป็นงานเจ้าภาพส่วนโตครับชมฟรีนะครับอยู่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม นะครับมาในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับ พี่น้องครับคันมีไลฟ์สดมือแรงพี่น้องสิเบิงบอ คันมีไลฟ์สดพี่น้องสิเบิงบอครับ นะครับขอกำลังใจขอดาวนะครับขอพลังจากพี่จากน้องนะครับให้พี่น้องผู้ใดเป็นห่วงเป็นใยหรือดีใจนำว่าหมอลำเฮาสิได้เริ่มทำการแสดงกันแล้วเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับให้พี่น้องส่งรูปหัวใจซอยกดแชร์กดไลค์ส่งดาวมาให้ในเด้อนะครับผม นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณดาวจากคุณอะไรนี่ครับ G J W E N นะครับห้าสิบดวงอ่าหนึ่งร้อยดวงนะครับผม อ่า ขอบคุณคุณเจษดาครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับจังไดมาให้กำลังใจกันนะครับผมคือหอดบรรยากาศหน้าเวทีคือหอดการทำงานตื่นเต้นหลายนะครับว่ามันออกงานใหม่นะมันเป็นความรู้สึกช่วงที่ผ่านมานี่คือ มันมันบอกว่าถือ มันอึดอัดครับ มันอึดอัดมันบ่มีแสงสว่างไปอุโมงค์นะครับแต่ช่วงนี้นะครับมือนี้ได้มาแสดงนะครับมันก็รู้สึก มีกำลังใจขึ้นนะครับรู้สึกว่ามันเริ่มจะมีแสงสว่างมาแล้ว ว่าเราจะได้ทำงานนะครับเริ่มเริ่มมีแสงสว่างมาแล้วนะครับเริ่มมีสัญญาณที่ดีออกมาแล้วนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับทุกอาชีพก็คือต้องดิ้นรนนะแต่ละบทบาทแต่ละหน้าที่ห้องสิบอกว่า แต่ละคนทางเลือกมันบ่คือกันอยู่คนละจุดย่อมคิดคนละมุมนะครับอยู่คนละจุด ก็คิดไปคนละมุมคนละแบบคนละอย่างทางเลือกของคนไม่เหมือนกันนะครับอย่างผมเป็นหมอลำผมก็สิบอกเลยว่าผมเฮ็ดอย่างอื่นเนี่ยก็คือต้องใส่เวลา นะครับเพราะว่าเคยเคยล่ำยังสิมาแต่หน่อยนะครับเออนะฮะช่วงเมื่อกี้หยุดไปเอาก็ถือว่าขอให้สิ่งหลายๆนะครับผ่านไปนะครับต่อไปก็ขอให้ได้พบแต่สิ่งดีๆ ทั้งกลุ่มศิลปินหมอลำแล้วก็ทั้งร่วมถึงพี่น้องแฟนๆนะครับที่เพิ่นยังหักยังห่วงยังเป็นกำลังใจนะครับวันนี้นะครับเป็นงานบวงสรวงพระพิฆเนศนะครับ เวทีก็เอามาว่ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บุละนะครับอาจารย์นักดนตรีของเรากำลัง sound check นะครับคืนนี้นะครับเริ่ม เวลา เริ่มจะโมงไงสิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาเริ่ม sound check นะครับประมาณทุ่มหนึ่งเริ่มแสดงครับมีคุณเออนุชามาพร้อม นะครับผมอาจารย์นักดนตรีกำลัง sound check ครับ ขอกำลังใจขอกำลังใจ ข่าวโทนี่เป็นไดอ้วนท้วนสมบูรณ์โควิด น้ำหนักเพิ่มหลายครั้งเลย นะครับ มาในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตครับแต่ว่าก็จัดจัดใหญ่จัดเต็มคือเก่าตามสไตล์ของใจเกินร้อยเนี่ยคุ้มค่าเกินราคา เท่านี่พระเอกไม่บ่นี่
แม่นครับพระเอกครับผม
พระเอกไม่
แม่นครับมาสมัครเป็นพระเอกครับน้องอะตอมครับผม
ซื้อน้องหยังน้องหยัง น้องอะตอมพระเอกไม่ เออพระเอกอยู่ข้างหลังเนี่ยเครื่องเป่า ผู้นี้เด้ อันนี้ก็พระเอกไม่ติ อันนี้ก็พระเอกไม่เป่ายัง
อันนี้เป็นตลกครับอันนี้ตลกครับ
โตตลกเป่ายังเป่ายัง เป่าทำโบนอาจารย์นักดนตรีนะครับมาใหม่โอ้อันนี้ผู้นี้เพิ่นไปประกวด ประกวดคนดาวมาล่ำใจเกินร้อยก่อนสิได้เป็นพระเอกเป็นสร้างไฟก่อนแม่นบ่ <laughs> นะครับตอนนี้นะครับทุกระบบก็กำลังที่พร้อมนะครับพร้อมรับใส่เจ้าภาพแรงชมฟรีพี่น้องมหาสารคามมาเจอกันเด้อ นะครับเจอกันเจอกันนะครับ ดีใจเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะครับว่ามีสัญญาณที่ดีออกมานะครับน้องๆสมาชิกกับพากันตื่นเต้นดีใจนะครับหลังจากที่เขาอึดอัด กดดัน นะครับ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาบ่มีแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับช่วงนี้ก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแล้วว่าอย่างน้อยมันก็เลย ได้เริ่มขยับแน่นะครับบางคณะก็เริ่มมีการมีงานได้ออกแสดงนะครับซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงปิดฤดูกาลนะครับเป็นช่วงพักวงไปแล้วรอเตรียมผลงานซ้อมผลงานใหม่ เอฟ ซี สาวน้อยมาให้กำลังใจทางใจกลอยสู่ๆครับขอบพระคุณครับผมหักแพงแบ่งปันนะครับจังใดเฮากับหัวใจเดียวกันนะครับหัวใจเดียวกันหัวใจผู้สืบสานวัฒนธรรมแฟนคลับคณะใดก็แล้วแต่นะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหักแพงกันไว้นะครับมันโลกมันบ่ได้กว้างปานใดดอกครับ <laughs> จดซื้อไว้ก่อนยันอื่นผิดครับครับผมครับโลกเขาบ่ได้กว้างปานใดนะครับจังใดก็หักกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับพี่น้องครับนะครับเกิดมาเราต้องสู้นะครับสู้เท่านั้นถึงจะชนะนะครับคือจังบอยซีใช่กับพยายามที่สิสู้นะครับพยายามที่สิสู้พยายามที่สิอ่าดันนะครับพยายามที่สิก้าวยางแล้วก็พาทีมงานทั้งสองสามร้อยกว่าคนให้อยู่ให้ได้นะครับอำเภอนาเชือกนะครับห่างจากอำเภอสองกิโลครับห่างจากอำเภอสองกิโลเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศน้องๆนะครับน้องๆแดนเซอร์วันนี้ไม่รู้ว่ามากี่คนนะครับมาในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับผมนี่เริ่มแต่งตัวกันแล้วนะครับนี่แหละครับพี่น้องครับเบื้องหลังเบื้องหลังแท้ๆเริ่มแต่งตัวกันแล้วนะครับเอาขอเสียงเนี่ยห่วยคือเป็นคือคือเป็นแต่บอดีใจเถอะดีใจบ่ดีใจเริ่มเริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วนะครับว่าว่าพวกเขาสิได้ออกงานเป็นไดบ่ได้แต่งหน้าโดนเฮ้ย <laughs> นะฮะกำลังแต่งตัวนะครับน้องๆกำลังแต่งตัวกันนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางนางเอกเฮ้าไปเบิ่งนางเอกไปเบิ่งนางเอกนะครับส่งดาวได้นะครับผมให้กำลังใจด้วยกันส่งดาวได้นะครับเอร้องเพลงเก่าแม่นบ่ลูกโอ้ตีเออเออชุดล่ำกับอะไรมาเออครับยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังพี่มาอยู่ข้างหลังพี่เอาเท้าโมดมามาอยู่ข้างหลังเร็วเอาอีหลามาอยู่ข้างหลังก่อนเออมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังเอานะครับเมื่อนี้เราบอกว่ามินิคอนเสิร์ตแต่ว่าทุกคนก็อยากออกมาทุกคนอยากมานะครับดีใจเพราะกันโอ้ยตื่นเต้นหลาย
มาหลายค่ะมาแต่
โทษนะคะ
หมู่บ้านนี่มาแต่หมู่บ้านค่ะ
เนี่ย
เออ เอาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามานะครับโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นหลายนะครับเพราะสิได้ออกงานกัน
เก็บทองจาก
เริ่ม <laughs> เริ่มมีสัญญาณเออ <laughs> เริ่มมีสัญญาณที่ดี
แล้วก็ได้หรอก
เออเริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วนะครับเริ่มมีสัญญาณที่ดีเริ่มเริ่มที่จะมีกำลังใจมีแสงสว่างปลายอุโมงค์มาแล้วว่าเฮาสิได้เริ่มกลับขึ้นมาใส่ชีวิตของเฮาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับเราไม่ใช่คนกลุ่มน้อยนะครับ
เราเป็นคนกลุ่มใหญ่
<laughs> เราเป็นคน <laughs> เราเป็นคนมีหัวใจ <laughs> เอาขอกำลังใจนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกว่าคนเสื้อว่าพี่น้องก็คงสิคิดฮอดบอยสิริชัยบ่ต่างจากพวกเฮาคิดฮอดพี่น้องแฟนๆเนาะนะครับเอาอีหลาเชอรี่ปิยพร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลๆก็มาให้กำลังใจได้นะคะ หรือว่าสิติดตามทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยก็ได้เช่นกันนะคะ มีไลฟ์สดบ่คะ
อาจจะนะครับเบิ่งเบิ่งสัญญาณก่อนถ้าสัญญาณมันชั่วกับไลฟ์สดขึ้นนี่ครับ
อ่า แฟนๆก็สามารถออนลงออนไลน์มาได้นะคะ
<laughs> ส่งดาวส่งดาว
ส่งดาวมาทางเพจก็ได้คือกันค่ะ
เออ ครับเอาเท่าโมดเท่าโมด
สวัสดีครับโมทนเดชครับใกล้พ่อพี่น้องติดตามนะครับผมผลงานนะครับในฤดูกาลหน้าน้ำเด้อสิเปิดฤดูกาลแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยาเนาะ
ครับ
แล้วก็ปิดวงแม่นบ่ครับ
แล้วก็มีคอนเสิร์ตพิเศษนะครับ
แม่นครับ
ค่ะ
สิบห้าสิงหานี้นะครับ
แม่นครับผม
เอาบักละน้ำ
บัก
มานาแลแท้วะ
สวัสดีค่ะ
ไปเฮ็ดหยังมากขึ้นนาแลแท้เฮ้ย
ปลูกเห็ดขายค่ะ
ปลูกเห็ดขายติโควิดว่างั้น
ล่มจมค่ะ
<laughs>
ปกติมีเฮี้ยนมีรถแล้วค่ะ ไปร่ำปีบางหันแต่ว่าช่วงโควิดมาขายของเบิดรถเบิดเฮี้ยนค่ะ
เออ <laughs>
เป็นหนีพร้อมค่ะป้านาเหลี่ยอีหลีที่หาปิดวงค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจจองที่พักติดต่อน้ำได้เด้อค่ะ
โอ้โหโอเป็นหน้าหนาหาที่บัก
เป็นหุ้นส่วนกับเพื่อนไป
อืม
อ้าวแดงนะครับพี่แดง
แล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่แดง
แดงพันธิตาค่ะ
เป็นใดมือนี่เป็นใดได้ออกงานมือแรก
ตื่นเต้นค่ะ บอกเลยว่าตื่นเต้น <laughs> แบบว่าบ่บ่อยากเว้าบัดนี้เตรียมของก็เตรียมบ่ถูกแหมเออได้มาอาศัยทางหน้า
นะ
คือจังบ่เคยไปงานจักเที่ยนี่แหละ
แม่นบ่
<laughs> มันว่างโดนหลายว่างโดนหลายบัดของก็เตรียมมาก็บ่ครบ
โอ้ย
บัดนี้น่ะ มาแบบอุญูอาญาคือจังน้องแนนน้องแนนว่าน้องแนนว่าแม่แม่คือมาคือจังหมอลำเหมือนจอนแต่ว่าซั่น
มาแบบ
<laughs> หอบของมาแบบอุญูอาญาแมว
ครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเวทีนะครับก็สิได้อำลาพระอาจารย์พี่น้องเตรียมตัวนะครับขอบคุณที่พี่น้องมาเบิ่งไลฟ์สดไปเบิ่งไปเบิ่งการเตรียมงานทางหน้าเวทีนะครับเกษตรสมบูรณ์ชัดแจ๋วครับขอบคุณครับผมครับเรียนเชิญครับท่านอำนาจ <laughs> พี่น้องทั้งสารกลางมาเด้อมาให้กำลังใจเริ่มมีกำลังใจเข้ามาแล้วเริ่มมีกำลังใจแล้วนะครับนี่นะครับเตรียมแล้วนะครับเวทีในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตมื้อนี้มีฮอตจอย แอล อี ดี พุ่นดิจัดเต็มคือเก่านะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณครับผมครับ